ครับ สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราได้นำเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer นะครับซึ่งติดตั้งนะครับอยู่ที่หลุมยางอะไหล่ นะครับก็สะดวกสบายนะครับเหมาะกับรถรุ่นใหม่ๆนะครับที่เดี๋ยวนี้นะครับมีพื้นที่ในการออกแบบเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับค่อนข้างมีขอบเขตจำกัด นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้ทำการนำเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับออกไปหลายๆรุ่นและหลายยี่ห้อนะครับวันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับอยู่ยี่ห้อหนึ่งครับเป็นยี่ห้อของ Caribass นะครับหน้าตาเป็นรูปแบบนี้ครับเห็นไหมนี่คือ sub ของ Caribass นะครับเป็น sub ติดตั้งที่หลุมยางอะไหล่นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 10 นิ้ว นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 300 วัตต์ นะครับสำหรับ sub นะครับของยี่ห้อ Caribass นะครับจะแตกต่างกว่า sub ที่มีขายในท้องตลาดทั่วไป นะครับซึ่งการออกแบบดีไซน์ของเจ้าตัว sub Caribass นะครับออกแบบมานะครับเป็นตู้เว้น นะครับซึ่ง sub ทั่วไปนะครับการออกแบบมาเป็นตู้ close เพราะฉะนั้นครับ sub ของเจ้าตัว Caribass ซึ่งออกแบบมานะครับการดีไซน์นะครับเป็นตู้เว้น นะครับจะให้เบสที่หนักแน่นนะครับให้ dB ได้สูงสุดนะครับให้ dB ได้มากกว่าเจ้าตัวตู้ที่เป็นตู้ close นะครับแล้วเราเลือก cut off ความถี่ได้อิสระนะครับตัวนี้ก็เป็นนะครับรุ่นนะครับ XB 300นะครับกำลังขับอยู่ที่ 300 วัตต์นะครับตัวไซส์นะครับขนาด 10 นิ้วไว้เป็นไว้คู่ นะครับตัวนี้นะครับสำหรับ นะครับแนวการฟังนะครับสำหรับเพื่อนที่เน้นการฟังแนวสนุกสนุกนะครับเบสแน่นๆนะครับฟังแนวล็อกๆนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว sub นะครับของ Caribass และนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมาทำการแนะนำอีกรุ่นหนึ่งครับซึ่งเป็นของ sub ติดตั้งที่หลุมยางอะไหล่นะครับเป็นของยี่ห้อ Caribass แต่เป็นรุ่น SQ สำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ชอบนะครับการทำงานของเบสที่หนักแน่นนุ่มนวลเบสไม่ล้นเกินไปนะครับฟังเน้นรายละเอียดนะครับเก็บรายละเอียดนะครับเวลาฟังการทำงานปุ๊บเนี่ยเบสจะมาเสริมกับเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับฟังได้ให้มิติการฟังได้เนื้อเบสที่ดีนะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 5.2 กำลังวัตต์อยู่ที่ 100 วัตต์นะครับนี่คือเจ้าตัว sub นะครับของ Caribass รุ่น SQ 500 ตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ชอบแนว SQ นะตัวนี้ไม่ผิดหวังเลยนะครับนี่คือนะครับ sub นะครับของยี่ห้อ Caribass นะครับตัวนี้นะครับก็เป็น sub ติดตั้งที่หลุมยางอะไหล่นะครับตัวนี้ก็มีไซส์ขนาด 10 นิ้ว ตัวนี้ออกแบบดีไซน์มาเป็นตู้ close เราจะสังเกตเห็นไหมครับว่า sub ที่ติดตั้งที่หลุมยางอะไหล่นะครับที่มีไซส์ขนาด 10 นิ้วออกแบบมาเป็นตู้ close หรือตู้ปิดเนี่ย รูปลักษณ์หน้าตาจะคล้ายๆกันแตกต่างกันที่แบรนด์เท่านั้นเอง นะครับแล้วมาดูความแตกต่างของ sub นะครับของยี่ห้อ Caribass นะครับดูการออกแบบดีไซน์ครับจะแตกต่างมีเอกลักษณ์เฉพาะ นะครับนี่ฮะนี่เป็น sub นะครับ SQ 500นะครับไซส์ sub นะครับขนาด 5.2 กำลังวัตต์อยู่ที่ 100 วัตต์ นะครับตัวนี้นะครับก็เป็น 10 นิ้ว นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่กำลังมองหานะครับเจ้าตัว sub นะครับที่ติดตั้งที่หลุมยางอะไหล่นะครับก็สามารถนะครับมาทำการทดสอบฟังนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เรามีรถ demo นะครับให้เพื่อนสมาชิกได้ทำการทดสอบฟังนะครับการทำงานของเจ้าตัว sub Caribass นะครับตัว 10 นิ้วนะครับรวมทั้ง sub นะครับของ Caribass นะครับรุ่น SQ 500นะครับให้เพื่อนสมาชิกนะครับได้ทำการทดสอบฟังนะครับก่อนที่จะทำการตัดสินใจนะครับในการติดตั้งนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการแนะนำนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์หรือมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆนะครับเราก็จะมาแนะนำให้เพื่อนสมาชิกนะครับได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจากโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ